อัคราดึงเครือข่ายจัดงาน Job and Market Fair มหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพคนพิการ เตรียมแก้ประกาศกระทรวง เพิ่มโอกาสการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการมากขึ้น วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอัครา พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดโครงการ Job and Market Fair มหกรรมสร้างงาน สร้างอาชีพคนพิการ เพื่อส่งเสริมศักยภาพและสร้างโอกาสให้คนพิการมีอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน โดยการมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะอาชีพและทักษะดิจิทัล ด้วยการเปิดพื้นที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการ เชื่อมโยงกับสถานประกอบการ เพื่อการจ้างงานคนพิการ โดยนางสาวสนธยา บุญยภูษิต อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กล่าวรายงาน ซึ่งมีนายกันตพงศ์ รังษีสว่าง ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คณะผู้บริหารกระทรวงพม.คนพิการพร้อมครอบครัวคนพิการ และผู้ดูแลคนพิการอาสาสมัครเครือข่ายคนพิการทั้งภาครัฐ ธุรกิจเอกชน และประชาสังคม รวมถึงสื่อมวลชนเข้าร่วมงานทั้งสิ้นจำนวน ห้าพัน คน ณ อาคารรัฐประศาสนภักดี อาคารบี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา กรุงเทพมหานคร
คือมันก็สืบเนื่องจากที่ผมมอบนโยบายที่กระทรวงวันนั้นนะครับในเรื่องของการมุ่งเน้น ให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางพี่น้องคนพิการก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ทางกระทรวงเราจะต้องเร่ง ในการ ให้สิทธิ์นะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นเป็นงานที่จัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้โอกาสทางพี่น้องกลุ่มคนพิการโดยเฉพาะเรื่องของการให้อาชีพซึ่งเป็นการลดรายจ่ายสร้างรายได้แล้วก็วันข้างหน้าถ้าเขามีอาชีพเป็นของตัวเองเขาแล้วก็ทางกระทรวงและรัฐบาลเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของเพิ่มพื้นที่ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์มวลรวมของคนพิการวันนี้ก็ Job Job and Market Fair ก็เป็นเป็นงานที่เพิ่มพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าของพี่น้องกลุ่มคนพิการที่ทางกระทรวงเราแล้วก็รัฐบาลเข้าไปส่งเสริมในเรื่องของการฝึกทักษะอาชีพนะครับแล้วก็พอทำมีสินค้าออกมาปุ๊บเราก็เพิ่มพื้นที่ขายเขาแล้วก็ผมให้นโยบายทางท่านปลัดและผู้บริหารกระทรวงไปว่า
And Market Fair.
ในการ นอกจากเราจะส่งเสริมในเรื่องของอาชีพแล้วเราก็จะ แก้ไขในเรื่องของกฎระเบียบประกาศกระทรวงในเรื่องของการเข้าถึงสิทธิ์อย่างที่มอบให้นโยบายวันนั้น เราถูก ครอบโดยกฎหมาย ยี่สิบสี่ ตัวด้วยกันทำให้บางบางบางระเบียบนะครับในการพิจารณาเกณฑ์ของ คนพิการที่จะเข้าถึงสิทธิ์ก็ค่อนข้างจะยิบย่อย ก็เลยให้นโยบายทางท่านปลัดว่าควรจะแก้ประกาศกระทรวง แล้วก็ เปิดโอกาสให้พี่น้องคนพิการที่ยังไม่มีโอกาสเข้าถึงสิทธิ์เหล่านั้น ในการของรัฐสวัสดิการในเรื่องของเงินเยียวยา ก็พอแก้ไขเสร็จปุ๊บหน้าที่ของทางท่านอธิบดีก็จะเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของอาชีพ แล้วก็ทางท่านปลัดและหลาย ๆ หลาย ๆ กรม แล้วก็บูรณาการร่วมกับหลาย ๆ กระทรวงในการที่จะเพิ่มพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าของพี่น้องคนพิการต่อไป
เห็นว่าเร็วๆนี้ปีใหม่ก็เตรียมที่จะนำผลิตภัณฑ์ของผู้พิการ
ครับ
ต่อยอดไปสู่ผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกและก็รวมถึง การรับรองของคณะรัฐมนตรีด้วยใช่ไหม
ครับก็ ทุกปีเวลาช่วงปีใหม่ก็จะมีแต่ละแต่ละกระทรวงเขาก็จะเอาเอาของขวัญปีใหม่ ไปไปสวัสดีปีใหม่ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีทุกกระทรวงนะครับ ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พมเราผมให้นโยบายทางท่านอธิบดีบอกว่าเราน่าจะใช้ สินค้าที่ที่ผลิตจากกลุ่ม คนพิการที่เราไปส่งเสริมอาชีพเขาเนี่ยเป็นของที่ระลึกในช่วงปีใหม่นะครับแล้วก็อยากจะให้ทางรัฐมนตรีทุกท่านถ่ายรูปเซลฟี่กับของที่มาจากคนพิการเพื่อที่จะโปรโมทให้แก่ของตัวเองนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนมากที่ให้ความสำคัญการจัดงานครั้งนี้นะครับแล้วก็การประชาสัมพันธ์ของของสื่อในวันนี้ก็จะส่งเสริมให้คนพิการที่พัฒนาทางด้านอาชีพเข้าสู่ตลาดมากขึ้น
เห็นว่าในเรื่องของมาตรการสำคัญในช่วง สี่ถึงหก เดือน ควิกวิน นะคะในการที่จะปรับในเรื่องของเงินผู้พิการสวัสดิการ
ครับ
หนึ่งพัน
ทั่วหน้าใช่ไหม
บาทต่อใช่ค่ะตอนนี้เป็นยังไงความคืบหน้าเราจะได้เห็น
ครับ
เร็วๆนี้ไหมคะ
ภายภายในสิ้นเดือนนี้จะประชุมของผู้บริหารในเรื่องของของเรื่องของ เงินสวัสดิการของคนพิการหนึ่งพันทั่วหน้าครับแล้วก็ ผมว่าไม่เกินสามเดือนเดี๋ยวเราแถลงข่าวที่กระทรวงเลยเชิญสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับในเรื่องของ
ก็คาดว่าถ้ากระบวนการขั้นตอนผ่านภายในปีนี้
ครับครับ
ปีหน้าก็จะเป็นของขวัญ
ของขวัญปีใหม่ได้เลยครับ
ปีใหม่ หนึ่งพัน บาทสำหรับผู้พิการที่ลงทะเบียนในในระบบ
ทั่วหน้าครับใช่ครับ
การปรับหลักเกณฑ์แล้วคะรัฐมนตรีว่าจะมีการปรับหลักเกณฑ์ให้คนพิการตามหลักเกณฑ์หรือให้เข้าถึงสิทธิ์มากขึ้นค่ะมีมีรายละเอียดตรงนี้ยังไงคะ
ครับ ใช่ ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเราเราไปอิงในเรื่องของเกณฑ์ประเมินการประเมิน ทางด้านสังคมมากเกินไปนะครับอิงอิงหลักการแพทย์มากเกินไปนี่เราไปอิงกับสาธารณสุขมากเกินไปก็ไม่ได้เพราะว่าอย่างกระทรวงเราเนี่ยเราดูแลทั้งทั้งกายภาพและก็จิตใจนะครับสิ่งแรกที่เราต้องเร่งด่วนมากเลยนอกจากเขาพิการทางกายแล้วเราก็ ลดอัตราในการพิการทางใจเราไปฮิวในเรื่องของความรู้สึกของเขาโดยการให้เข้าถึงสิทธิ์ตรงนี้มากขึ้นซึ่งมันเป็นประกาศกระทรวงจริงๆแล้วทางผู้บริหารกระทรวงแล้วก็ทางทางกรมทุกกรมนะครับเราสามารถที่จะแก้ไขเรื่องประกาศอยู่แล้วไม่ต้องเข้าครม.ถ้าเราเราแก้ไขในเรื่องประกาศในเรื่องกฎหมายความละเอียดอ่อนนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวทางท่านปลัดก็จะ แจ้งข่าวไปทางสื่อมวลชนนะครับในเรื่องของการแถลงข่าวการเข้าถึงสิทธิ์มากขึ้นนะครับเรื่องตาบอดข้างเดียวหรือว่านิ้วขาดแค่ข้อเดียวที่ไม่เข้าถึงสิทธิ์เดี๋ยวเราจะแก้ไขทั้งหมด
ท่านครับเอ่อตั้งเป้าไว้ว่าจะสร้างรายได้คนพิการนี่ปีละประมาณเท่าไหร่ และปีหน้ามีแผนจะทำยังไงต่อไปเรื่องนี้
ก็ศูนย์ที่เราส่งเสริมในเรื่องของคนพิการเรามีอยู่ทุกจังหวัดนะครับการการตั้งเป้าเนี่ยก็อยู่ที่ศักยภาพของแต่ละจังหวัดว่าเราจะเข้าไปส่งเสริมพัฒนาในเรื่องของทักษะคนพิการมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าถ้าศูนย์เราทำงานเร็วมากขึ้นนะครับกลุ่มที่พี่น้องคนพิการที่จะเข้ามารับในเรื่องของฝึกทักษะอาชีพมันก็เยอะขึ้นแล้วก็ สิ่งที่ผมจะต้องทำรองรับต่อไปนั่นคือผลิตแล้ว เขามีตลาดรองรับหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะส่งเสริมอาชีพเขาเราต้องดูก่อนว่าอาชีพที่เราไปส่งเสริมเขาเนี่ยสามารถมีตลาดรองรับไหมโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์มวลรวมของเขานะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งนะครับ ที่เราจะ เอ็ม โอ ยู ร่วมข้ามกระทรวงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษากระทรวงท่องเที่ยวและกระทรวงเกษตรก็คือ ผมอยากจะไปลดรายจ่ายในครัวเรือน ลดลดรายจ่ายให้เขาก่อนพอเขามีค่าใช้จ่ายทุกวันทุกวันเนี่ยเราไปลดรายจ่ายเขาเสร็จเราไปให้อาชีพเขาเมื่อเราให้อาชีพปุ๊บอาชีพเราให้เขามันต้องมีตลาดรองรับมองง่ายๆอย่างอาชีพเกษตรเนี่ยอย่างน้องๆหนูๆที่ที่อยู่ในกลุ่มของคนพิการแต่ว่าเขายังไม่ได้รับการส่งเสริมอาชีพระหว่างเรียนก็คงจะต้องไปแตะมือกับกรมปศุสัตว์ส่งเสริมให้เด็กๆพวกนี้เลี้ยงไก่ไข่อย่างน้อยก็มีอาหารบริโภคในครัวเรือนตอนเช้าเข้าไปโรงเรียนก็สามารถหิ้วไข่ไปขายที่โรงเรียนได้ มันเราเราพยายามจะมองอะไรที่มันง่ายๆ จับต้องได้แต่เกิดประโยชน์กับคนกลุ่มเปราะบางทุกกลุ่มทุกกลุ่ม
ในส่วนของกองทุนกู้ยืมแบบยั่งยืนค่ะการโอนให้คุณมีรายละเอียดยังไง
ตัวเรื่องกองทุนนี้ต้องให้ให้ปลัดท่านเป็นเป็นคนให้รายละเอียดเพราะปลัดที่ท่านผ่านมาทุกทุกกรมแล้วแล้วก็ดูในเรื่องของกฎหมายเรื่องระเบียบ เรื่องเรื่องของการเงินการคลังเนี่ยปลัดปลัดต้องให้ให้ข้อมูลทางผู้สื่อข่าว